สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่ออะไรกับคุณในวันนี้ครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่มา3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ที่2นะครับ แล้วก็ที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก พอเสร็จเราก็เลือกไพ่เลยนะครับสำหรับชุดที่1นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อกับคุณว่า ถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นและปังขึ้นนะครับอย่างแรกคุณพูดจาดีครับ แล้วก็รู้จักทำตัวให้น่ารักต่อผู้ใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับแล้วก็คิดดีทำดีพูดดีครับรับรองสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณปังโคตรมากพอตัวไปเลยนะคะตัวเองค่ะ มาที่ชุดที่2มานะครับสิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นและปังขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องจิตใจเข้มแข็งหน่อยครับและอย่าเหวี่ยงแรงแล้วก็อย่าอารมณ์แรงนะครับแล้วสิ่งที่คุณปังพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับมาที่ชุดที่3มานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อกับคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นและปังขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องขยันครับ แล้วก็อย่าผิดศีลก็กามีครับ และอย่าง3คุณต้องคิดดีทำดีพูดดีครับ แล้วสิ่งที่ช่วยคุณปังพอตัวเช่นเดียวกันจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่ากดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงในการกดเปย์ขวัญให้ยาให้ด้วยครับและใครยังไม่ได้กดติดตามจานก็รบกวนกดติดตามจัดสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับด้วยรักครับผมอาจารย์เจี๊ยบพัชกรหมอดูวินี่ สวัสดีครับ